สาม หุ้น blue chip น่าเก็บระยะยาว อีกหนึ่งตัวเป็นหุ้นเทคโนโลยีว่าที่ blue chip ตัวถัดไปและน่าสะสมระยะยาวเหมือนกัน จะเป็นหุ้นตัวนั้นมาติดตามกันได้เลยครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับก็ต้องกล่าวขอบคุณทุกคนเลยสำหรับทุกยอดไลค์ยอด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และสำหรับใครที่อยากเลี้ยงกาแฟพวกเรานะครับก็สามารถกดจอยช่อง Membership ของเราได้ในช่อง Membership นะครับก็จะมีเนื้อหาสุด Special เทคนิคการ Seeking Blue Stock ค้นคว้าหาหุ้นดาวเด่นประจำสัปดาห์ และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีในส่วนของการอัปเดตแนวรับต้านที่เกี่ยวกับ Index ดัชนีต่างๆจาก เอ ไอ จาก Homily Software จะสรุปให้ในช่อง Membership นะครับก็สามารถมาตามดูได้และพบกันนะครับ ตัวแรกนะครับที่จะพาไปพูดถึงนะครับเป็นหุ้น Walmart นั่นเอง Walmart นะครับเป็นหุ้นบริษัทค้าปลีกใหญ่ที่สุดอันดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ และเขามีเครือข่ายทั่วโลกเหมือนกันนะฮะ Walmart นะครับเขาก็ได้ลงทุนใน e-commerce นะฮะเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีออนไลน์ที่จะแข่งขันกับผู้เล่นออนไลน์รายอื่นๆด้วย แน่นอนว่า Walmart นะครับก็จะอยู่ในหลายที่มากๆในอเมริกา นะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าเราก็จะเห็น Walmart ในประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะครับโอเคนะครับดูจากภาพรวมของใน Time Frame Weekly นะครับหุ้น Walmart ตอนนี้เป็น Up Trend ขาขึ้นชัดเจนมาก มีทั้งรายใหญ่ มีทั้งเงินทุนไหลเข้านะครับใน Time Frame ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่มีสัญญาณเตือนการอ่อนแรงเลยนะครับราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ และดูใน Time Frame Day นะครับก็จะเห็นว่าเป็นเลขเจ็ดขาขึ้นแล้ว มีรายใหญ่สะสมด้วยมีเงินทุนไหลเข้าด้วย ก็แน่นอนว่าติดตามแนวรับกันให้ดีนะครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากจะเก็บของในราคาถูกก็จะมีแนวรับตั้งแต่ แปดสิบหกจุดสี่ จนไปถึง แปดสิบสาม เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดตามได้ เพราะแน่นอนว่าถ้าคนรับตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับก็เก็บกำไรได้หลายเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับนะครับถ้าดูจาก dividend yield นะครับเขาให้ประมาณ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับแน่นอนว่าหุ้น Walmart นะครับก็ให้น้อยเพราะว่าเป็นหุ้นเน้นการเติบโตด้วยนั่นเองนะฮะ Payout ratio นะครับอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆโอเคครับถ้ามาดูจาก balance sheet ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าอ่า balance sheet นะครับแล้วก็ในส่วนของหนี้สินเนี่ยก็อยู่ในคงที่นะครับผมนะแล้วรวมถึง net income เนี่ยก็เติบโตในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็รายได้ก็เติบโตนะครับ ในส่วนของ cash flow นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นบวกเพิ่มขึ้น investing ก็ติดลบมากขึ้น แต่ว่าใน financing นะครับติดลบน้อยลง ตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับผมนะนักลงทุนอย่างเราต้องติดตามกันให้ดีนะครับโอเคมาดู Key Metric กันบ้างนะครับผม พี อี Ratio Forward อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดเก้า นะครับ Market Cap อยู่ที่ เจ็ดสามเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง billion นะครับก็เป็น Blue Chip ไปแล้วนะครับผมเพราะว่าหุ้น Walmart เนี่ยครับเขามีประวัติการเพิ่มปันผลมาอย่างยาวนานนะครับผมนะถ้าผมไปเช็คมาแล้วเนี่ยมีการจ่ายปันผลต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ห้าสิบเอ็ด ปีเลยนะครับผมนะในการเพิ่มการจ่ายปันผลนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญว่าปันผลเติบโตแล้วก็เห็นไหมครับว่ารายได้ต่างๆเนี่ยของหุ้น Walmart เนี่ยก็เติบโตไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หุ้น Walmart นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ได้ทำการบ้านไปแล้วนะครับกับหุ้น Walmart นะครับผมนะก็สามารถมาสมัครเป็น Membership ได้นะฮะโอเคครับต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับน่าสะสมในระยะยาวก็คือหุ้นโค้กนะครับโคคาโคล่า แน่นอนว่าใน time frame week เนี่ยอยู่ยังไม่ดีใช่ไหมครับ เพราะว่ามีการลงมา มีการแบบ drop ลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรง แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเห็นว่า pattern สี่เก้าขาลงใน time frame week เนี่ยเดินทางครบ เก้า แท่งแล้วเป็นไงบ้าง ในระยะที่ระยะภาพกลางเนี่ยราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ หรือว่าเรียกว่า rebound นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าวงกลมตรงนี้ก็ rebound วงกลมอีกจุดหนึ่งก็ rebound ในจุดนี้นะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันที่จะ rebound ขึ้นไปได้ เพราะว่าแน่นอนครับว่าถ้าดูจากใน time frame day เนี่ยเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวอย่างเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการ ดี อี ไหลเข้านะครับ รวมถึงในส่วนของการที่ราคาเนี่ยครับกลับมาทดสอบบนริบบิ้นสีฟ้าได้ และยืนเหนือในส่วนของแนวต้านตรงนี้ได้ครับ แนวต้านที่เคยเป็นอดีตเนี่ยก็คือ หกสิบสี่จุดสองสี่เก้า แน่นอนว่าในตอนนี้นะครับก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญของหุ้นโค้กนั่นเองนะครับ ตรงนี้สามารถติดตามได้ และถ้าสมมุติว่ามีการปรับตัวขึ้นนะครับ แนวต้านในระยะภาพกลางนะครับก็จะมีการทดสอบในส่วนของ เจ็ดสิบจุดห้าเก้าเจ็ด รวมไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บยาวๆ เป็นหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง และมีประวัติการจ่ายปันผลเพิ่มที่ยาวนานมากถึง หกสิบสอง ปีในการเพิ่มการจ่ายปันผลนะครับ คือหุ้นโค้กเนี่ยจ่ายปันผลมาเป็นแบบเป็นร้อยปีแล้ว แต่ว่ามีการเพิ่มการจ่ายปันผลเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง ปี แน่นอนว่าเป็นการเพิ่มปันผลที่ค่อนข้างเยอะ และถ้าดูปันผลเนี่ยครับเขาให้ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะให้เยอะพอสมควรนะครับ ในขณะที่ payout ratio ก็กระโดดมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดตามได้กับ dividend payout ratio เพราะว่าอาจจะสูงไปหน่อย แต่แน่นอนว่า บางครั้งเนี่ยครับผมเราก็ต้องติดตามกันให้ดีว่าถ้ามันมีการปรับลดในอนาคตเนี่ยก็เป็นทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของ payout ratio นะครับ อ่ะนี่ครับถ้าดูจากในส่วนของอ่า balance sheet นะครับอ่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่ปิดงบนะก็จะมีข้อมูลแค่นี้นะครับ ก็มีข้อมูลจะเห็นว่าในส่วนของ total asset นะครับกับหนี้สินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้ว net income ก็จะเห็นว่าเติบโตในทุกๆปีนะฮะโอเค แล้วส่วนของ cash flow นะครับ cash flow ในส่วนของ operating โอเค investing โอเค แต่ว่า financing เนี่ยติดลบน้อยลงนะครับ โอเค มันก็จะคล้ายๆกับหุ้น Walmart เลยนะฮะอ่า key metric นะครับก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับผมนะ พี อี ratio forward นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า นะฮะ ในส่วนของ market cap ก็จะเป็นในส่วนของ blue chip และเพราะเป็น mega cap ไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นหุ้น Palantir นะครับ หุ้น Palantir นะครับไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่ม blue chip แต่เป็นกลุ่ม large cap เป็นกลุ่มใหญ่ไปแล้วนะครับ หุ้น Palantir ทำไมผมบอกว่าน่าเก็บ เพราะว่าแน่นอนครับว่าเขานะครับผมมีกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มแบบ high มากๆนะครับผมเป็นกลุ่มที่มีความแบบว่าอ่ามีเสถียรภาพในการจ่ายหนี้มีเสถียรภาพในการจ่ายรายเดือนต่างๆนะเพราะว่าเขามีกลุ่มรัฐบาลด้วย แล้วก็มีกลุ่มพาณิชย์ด้วยนั่นเองนะฮะและแน่นอนไปกว่านั้นเนี่ย Palantir นะครับเขาได้อยู่ในทั้งเชิงพาณิชย์ เชิงการทหารต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาสามารถจัดสรรได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีเทคโนโลยี มีซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างที่จะมาตอบโจทย์ มี solution ที่ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานจริงนะครับ เห็นผลจริงนั่นเองนะฮะ แล้วก็แน่นอนไปกว่านั้นเนี่ยครับใน time frame week เนี่ยครับก็จะเห็นว่า อ่าเป็นภาพใหญ่ขาขึ้นแน่นอนนะครับแล้วใน time frame day นะครับก็จะเห็นในส่วนของแนวต้านนะฮะที่อยู่ที่ หกสิบหกจุดหกสี่สี่ ก็จะเป็นแนวต้านหนึ่งที่สำคัญมากๆกับหุ้น Palantir ถ้าสามารถปิดขึ้นไปได้ก็ราคาก็มีโอกาสไปต่อได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าไม่สามารถไปต่อได้ ราคาก็อาจจะมีการปรับลงมาในส่วนของแนวรับ หกสิบจุดแปดหกห้า แล้วก็หก ห้าสิบหกจุดศูนย์เจ็ดแปด นะครับสองแนวรับนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ ถ้ามีการปิดหลุดในส่วนของขอบล่างวงกลมนี่ครับ ราคาก็มีโอกาสร่วงไปถึงในส่วนของ ซี ดี ข้างล่างเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องติดตามกันให้ดีกับหุ้น Palantir แต่ถ้าใครวางแผนไปแล้วจะ ดี ซี เอ ก็สามารถที่จะดูตามแผนได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าดูจาก Palantir นะครับ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับผม Market Cap เนี่ยยังไม่ถึง Mega Cap นะฮะ อืม โอเคครับ ถ้าเราตามไปดูนะครับ ในส่วนของหุ้น Palantir นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าเรา ดี ซี เอ มาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะฮะ พี แอล ที อาร์ นะครับ Palantir นะครับ ดี ซี เอ ตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ Frequency คือลงทุนเพิ่มทุกๆเดือนนะครับ ในเดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ โอเค ถ้า calculate มาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นการเติบโตประมาณนี้เลยครับ จะเห็นไหมครับว่าศักยภาพในการ ดี ซี เอ กับหุ้นที่ถูกตัวใน ห้า ปีที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าเงินทุนนะครับ จะอยู่แค่อะไรฮะ เงินทุนอยู่แค่ สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ แต่ว่า ดี ซี เอ gain หรือว่ากำไรที่มันทบต้นไปแล้วเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ดอลลาร์เลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าถ้าเรา ดี ซี เอ กับหุ้นถูกตัวกับจังหวะที่ถูกต้อง เราก็สามารถที่จะ gain กำไรได้ขนาดนี้ แต่แน่นอนว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถตัดสินใจในการ ดี ซี เอ ในระยะยาวในอนาคตได้ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ forecast ในอนาคตได้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ไม่สามารถมาตัดสินใจได้ในการลงทุนซื้อขาย ก็ต้องติดตามให้ดีนะครับโอเค แต่ถ้าเห็นง่ายๆเลยครับ ก็คือถ้าเราวางเงินไว้เฉยๆเนี่ย ดี ซี เอ cost ก็จะอยู่แค่ สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเราสามารถที่จะลงทุนกับหุ้นที่ถูกตัวได้เนี่ย ราคาหรือว่ากำไรก็สามารถที่จะเพิ่มมหาศาลแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะ หรือว่าจะเป็นหุ้นอื่นๆนะครับ อย่างเช่นหุ้นอะไรฮะ หุ้น Walmart นะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้น Walmart นะครับผม ในส่วนของที่มัน gain ขึ้นมานะครับ ดี ซี เอ gain เนี่ยก็ขึ้นมาถึง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะ เราจะดูจาก ดี ซี เอ value ทั้งหมดนะครับ รวมถึง cost เนี่ยก็ต่างๆ ก็สามารถ gain มาถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเป็นข้อมูลที่เอาไว้ดูได้นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ให้กำลังใจจริงๆนะครับสำหรับคนที่ลงทุน long term เนี่ย แน่นอนว่าในช่วงอ่าเดือนสองเดือนแรกหรือว่าปีแรกเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราลงทุนกับหุ้นที่ถูกตัวแล้วเนี่ย ลงทุนในระยะยาวได้ถึง ห้า ปี สิบ ปีนะครับ มันก็จะเห็นผลนั่นเองนะครับผมนะ แต่ต้องเป็นหุ้นที่เติบโตเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือว่าปันผลนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหุ้น McDonald's นะครับ หุ้น McDonald's นะครับ แน่นอนว่าอ่าเขาเคยมีข่าวนะครับ ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ มีข่าวอะไรฮะ เชื้ออีโคไลใช่ไหมครับ ที่ทำให้ราคามีการปรับลงมานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราเคยเห็นกับหุ้นในอดีตหุ้น Chipotle ไปแล้วนะครับ ที่เขามีเชื้ออีโคไลแล้วก็ราคาก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ สู้วิกฤตขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนไปกว่านั้นนะครับ McDonald's นะครับ มีการเพิ่มการจ่ายปันผลนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับผม สี่สิบเจ็ด ปีในการปรับเพิ่มขึ้นปันผล นะครับ แล้วก็ดูใน time frame week เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาในตอนนี้เนี่ยยังเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับในระยะกลาง เพราะว่าเงินทุนยังไหลออกอยู่นะครับ ราคามี pattern สี่เก้าขาลงอยู่นั่นเองนะครับ ก็ติดตามแนวต้านในส่วนของ สองแปดเจ็ดจุดหนึ่ง และแนวรับที่ระยะกลางเลยนะครับ ก็อยู่ที่ สองหกหนึ่ง ดอลลาร์ตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ นะ แล้วก็ใน time frame day นะครับก็จะเห็นว่าราคานะครับมี bullish divergence ให้เห็นไปแล้วนะครับ bullish divergence ตรงนี้ก็คือราคานะครับทำ new low แต่ว่า ดี อี นะครับผมหรือว่าเงินทุนเนี่ยยก low ขึ้นตาม ในส่วนนี้เกิด bullish divergence และทดสอบในส่วนของแนวต้าน สองเก้าสี่ ไปแล้ว และกำลังทดสอบในส่วนของแนวต้าน สองเก้าแปด อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสในการติดตามเหมือนกันกับหุ้น McDonald's นะครับผมนะ เพราะว่าเขามีการเพิ่มปันผล และแน่นอนว่าการที่หุ้นตัวหนึ่งนะครับที่มีอ่า story ดีเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำให้ราคาลงเนี่ยผมเชื่อว่าในจุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่น่าติดตามมากๆในการที่ ดี ซี เอ นั่นเองนะครับโอเคครับก็จะมี gap ราคาประมาณนี้สามารถติดตามได้นะครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับหุ้น สาม ตัวที่เป็น blue chip สาม ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น McDonald's Walmart หรือรวมไปถึงหุ้นโค้กที่เป็นขวัญใจชาว ดี ซี เอ นะครับและแน่นอนไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมีหุ้นตัวหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นน้องใหม่ไฟแรงนะครับเป็นกลุ่ม large cap อยู่นะครับแน่นอนว่าในอนาคตถ้าสามารถทำผลงานให้ดีได้ มีการเพิ่มกำไร มีการเพิ่มรายได้ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้น blue chip ได้ในอนาคตนะครับผมนะก็สามารถติดตามได้ เป็นไงกันบ้างครับกับ สาม หุ้น blue chip และก็อีก หนึ่ง หุ้นที่เป็น large cap นะครับก็แน่นอนว่าสี่หุ้นนี้นะครับน่าติดตามในการสะสมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ในการ ดี ซี เอ ก็ดี หรือจะสะสมตามแนวรับก็ได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละท่านเลยนะครับแน่นอนไปกว่านั้นนะครับในวิดีโอนี้เราไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนนั่นเองนะครับต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีนะแต่เห็นได้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับการ ดี ซี เอ ก็จะเป็นการตอบโจทย์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เอ กับ Palantir ดี ซี เอ กับหุ้น Walmart ก็เห็นได้ว่าการเติบโตเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ